สวัสดีค่ะ แม่ทองพาเที่ยวเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้แม่ทองพามานา มานาโคกจ้ะพี่น้อง ข้าวก็บ่งามปานใดดอกนี่ มาเบิ่งข้าวกำลังสิเริ่มเหลืองแล้วพี่น้อง อีกจัก 4-5 มื้อแม่ทองว่าสิลงมือเกี่ยวแล้วจ้ะ นี่เหลืองแล้ว อ้าว นำคันแทนาเด้อจ้ะเด้อ นี่นำคันแทนา มีต้นกระเจียวเด้อค่ะเด้อ บ่ได้ปลูกเด้อจ้ะเด้อ ปลูกมันเกิดเอง เกิดเองนำสองข้างคันแทนาจ้ะพี่น้อง น้ำยังยังอยู่จ้ะ น้ำบ่ทันบก น้ำบ่ทันได้บก นาโคกก็จังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง นาโคก บ่คือท่งพุ้น ท่งพุ้นของแม่ทอง ข้าวเริ่มเหลืองแล้วค่ะ นี่ข้าวดอเด้อจ้ะเด้อ นี่ข้าวดอ เป็นข้าวดอค่ะ ก็บ่ค่อยงามปานใดค่ะนี่ ข้าวดง ข้าวดง ข้าวอันนี้จ้ะ น้ำเป่งอยู่กัน เป่งบ่บก แม่ทองสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งต้นกระเจียวค่ะพี่น้อง กระเจียว ถ่ายทำยามบ่มีดอกเนาะจ้ะเนาะ พุ้นน่ะ ฮอดยามมันดอกกระเจียวออก บ่ได้ไปเก็บไกลค่ะพี่น้อง ย่างมาคันแทนาเจ้าของเนี่ย ข้าวก็บ่ค่อยงามดอกค่ะ ขาดการดูแลอยู่ ดูแลบ่ทั่วถึงเนาะจ้ะเนาะ พี่น้อง ค่ะ ป่ากระเจียว โอ้ ในป่าพุ้น ป่าหกๆ พุ้นก็หลายค่ะ ป่ากระเจียว นี่ค่ะ สองข้าง ข้างหม้อไว้ ย่างมาเก็บก็ได้กินค่ะ ดอกกระเจียวพวกเนี้ย กระเจียวขาวเด้อค่ะเด้อนี่ เป็นดอกกระเจียวขาว นี่ค่ะ มีแต่ป่ากระเจียวอยู่ข้างคันแทนาแม่ทอง หากินง่ายค่ะ ก็มีข้าวอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็สิเกี่ยวไล่ๆ เลี่ยกันค่ะ ก็สิถอกไล่ๆ กันนั่นแหละ เอามาเบิ่งป่ากระเจียวเนาะค่ะเนาะ อันนี้ป่าข้าว เดี๋ยวแม่ทองก็สิเกี่ยวแล้วค่ะพี่น้อง ยามนั้นขาวอากลากเด้อพี่น้องเอ้ย ยามกระเจียวออก นี่ค่ะ ต้นกระเจียว โอ้ย ง่าไม้หักทับต้นกระเจียวแม่ทองนะ บ่ได้ปลูกเด้อค่ะเด้อ มันเกิดเอง เกิดธรรมชาติ มีทุกไฮ่นาค่ะ มีทุกคันเลย นี่ต้นบักพะอุงเด้อค่ะเด้อ นี่กำลังออกดอก สมัยก่อนเนาะค่ะเนาะ เป็นเด็กน้อย เก็บบักพะอุงมาดองจ้ะพี่น้อง ดองน้ำเกลือแหม ดองใส่ขวด นี่ดอกมัน เห็นบ่น้อพี่น้องเอ้ย แดดส่อง นี่ค่ะ ดอกบักพะอุง แต่ภาษาไทยจักเอิ้นหยังดอกเนาะ แต่ว่าแม่ทองก็เอิ้นบักพะอุงนี่ล่ะค่ะพี่น้อง นี่ต้นพะอุง นี่ต้นกระบก นี่ต้นกระบก พุ้นต้นสาด พุ้นป่าสาด ป่าสะแบงพี่น้องเอ้ย ป่าบักพะอุง มีแต่แนวกินไปเมิดค่ะ กินได้เมิด นำไฮ่นำนาเฮา บ่มีแนวอึดแนวอยากพี่น้องเอ้ย พอได้อยากได้กินอยู่ดอก หากขาดเกินเนี่ยแต่เงินทองนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เงินทองกองขาวนี่ล่ะ ขาดอยู่ พุ้น เขาดอแม่ทองได้อนี่ นี่เบิ่งต้นสาดพี่น้อง ต้นสาดต้นสะแบงเนาะ นาโคกค่ะ อยู่ตีนดอน ก็ดอกก็บ่งามดอกจ้ะนี่ แม่ทองก็บ่ค่อยได้มาฮอดซาปานใด บ่ค่อยได้ดูแล ได้กินส่ำใดก็เอาพี่น้อง อันนี้ต้นติ้วเด้อจ้ะเด้อนี่ นี่ ต้นติ้ว ยามต้มใส่ปลาก็หาง่ายค่ะ นี่ปลาได้บานนี่ หนองสาได้นี่ ได้ปลามาน่ะ เห็นบ่ ปลาผักติ้วแม่ทองน่ะ ก็เก็บแต่ผักติ้วข้างสานี่ละ พุ้นต้นใหญ่มันค่ะพุ้น นี่ก็สาปลาจ้ะพี่น้อง พอได้อยากได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย มีปลาหยังก็มาปล่อยค่ะ พอได้กินอยู่ นี่ล่ะค่ะ เบิ่งต้นพะอุงแม่ ดอกขาวเต็มหนึ่ง ร่มรื่นจ้ะพี่น้อง เสียงนกเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้นาโคกเด้อจ้ะเด้อ นี่เป็นนาโคก มีอยู่ตลอดคันแทนาเด้อค่ะเด้อ ดอกกระเจียว บ่แม่นฤดูออกดอก เดี๋ยวยามออกดอกแม่ทองสิมาถ่ายทำให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ มาฟังนี่บาด นี่ข้าวดอจ้ะ นี่ข้าวดอเด้อ แม่ทองสิขออนุญาตลงไลฟ์นี่ก่อนนะจ้ะเด้อ เดี๋ยวรอคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีค่ะ แม่ทองพาเที่ยวจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย